สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง รอบที่ 3 แล้วพี่น้องเอ้ย รอบเช้านะได้หมานอยู่รอบเช้านะพี่น้อง ได้อยู่แกงหนึ่ง แกงใหญ่เติบพี่น้อง รอบสองมาหากับพ่อน้องมิน บ่ได้เนาะ ได้เห็ดสองสามดอก มารอบสองนะได้เห็ดสองสามดอกพี่น้อง กับพ่อน้องมิน บาดนี้เขยหล่ามาอีกผู้เดียวรอบสามพี่น้อง บ่ยอม เพิ่นว่าคันได้แล้วอย่าให้หยาม คันบ่ได้ก็บ่ให้หลาบ เขยหล่าก็บ่หลาบพี่น้องเอ้ย รอบสามยังบ่เห็นพี่น้อง เห็นแต่หม่องเขาเจ้าเอาพุ้น หมุนมาเลย จักเขาเจ้าเอาหรือเขาเจ้าเคลียร์หา มาลุ้นนำกันพี่น้อง รอบสามของมื้อนี้ อยู่บ่ได้พี่น้อง มันอยากมาหา มันม่วนเนาะ คันเห็นแล้วม่วนม่วน รอบที่สอง รอบที่สามมื้อนี้ รอบแรกมาตั้งแต่ตี 5 พอได้แกง รอบสองไปกับลุงมิน 10 โมง 9 โมงเนาะ เมือ 11 โมง 2 ชั่วโมงบ่ได้ ได้สองสามดอก บาดนี้เป็นรอบสาม ขอให้พ้อได้เด้อ เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ย นี่ จักเขาเห็นหรือเขาเคลียร์หา อันนี้ก็ได้ แปนเอิดเติดเลย เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง บางทีพ้อเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดหยัง เก็บเห็ดหรือขุดจิหล่อ คนเลาะห้วยบ่ขาดสาย คันยามนี้มาแล้วพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะคันเห็ดออกนี่ เลาะหมดมื้อหมดเว็น เจ้าขุดจิหล่อเนาะ ขุดจิหล่อพร้อม หาเห็ดปวกพร้อม เห็นแต่หม่องเขาเคลียร์พี่น้องเอ้ย หม่องเฮาเคยเอา เขาก็เคยเอาคือกัน จักเห็ดออกหรือบ่ออก เห็นแต่หม่องเคลียร์เลย มื้อนี้หาสามรอบแล้วพี่น้องเอ้ย รอบที่ 3 จักสิค่ำหรือบ่ จักว่าสิมารอบ 4 บ่จัก คันได้ คันบ่ได้นี่ก็สิหยุดก่อนแล้ว คันบ่ได้ รอบ 2 ก็บ่ได้เนาะ แต่ว่าม่วนพี่น้อง อยู่บ่ได้มันอยากมา อยากมา อยากมา ขอให้ได้เด้อ สมอยากมาเนาะ ได้บ่ได้ก็ต้องเลาะให้มันทั่วก่อนพี่น้องเอ้ย หาให้มันทั่ว หม่องที่เฮาเคยได้เนาะ แต่คนก็หลาย เลาะอยู่ตลอดเลย ไผก็หาอยู่หากินพี่น้อง หมานไผหมานมัน มาหาเบิ่งเห็ดเผาะพี่น้องบัดนี้ บ่มีพี่น้องเอ้ย เลาะทั่วเลย บ่เห็นเลย มาเลาะหาเบิ่งเห็ดเผาะ หม่องเฮาเอานะ เทื่อมันมีเนาะ กับในนี้มันคือยังบ่ออกปีนี้ เห็นแต่ดอกเก่ามันนะ พี่น้องเห็นบ่ ดอกเก่ามันนี่ มีแต่ดอกเก่านะ คันแม่นออกก็บ่ทันก็ดอกนะ เขาเจ้าขูดเลย มีปีหนึ่งได้ในไฮ่นานี่หลาย มาไถขุดนา เก็บกับน้องสาวหล้ากับลุงกี้ เต็มเลย ปีนี้มันคือบ่ออกเนาะ มาเบิ่งข้างนี่ดู ข้างเทิงมีบ่ข้างเทิง หรือว่ามีแต่ข้างลุ่มเนาะ แม่นบ่พี่น้อง บ่แม่น เดี๋ยวหาเบิ่งซอยเขยหล่าแหน่พี่น้อง สิเป็นลม สิเป็นลมย้อนเห็ดปวกสามรอบแล้วมื้อนี้ ได้รอบเดียว รอบสองก็บ่ได้ รอบสามก็บ่ได้ แต่อยากมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง คืออยู่ โอ้ กล้องก็ได้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง แม่นบ่ นี่คือแตกๆ อยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ย จักแตกอีหยัง เห็นแล้วพี่น้อง ยังมีอยู่พี่น้อง ยังมีอยู่ นี่ เห็ดเผาะ อันนี้พร้อมพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ พอได้อยู่พี่น้องนี่ นี่พร้อมพี่น้อง พี่น้อง นี่ โอ้ พี่ พี่ พี่น้อง พี่ นี่ นี่พร้อม แม่นบ่ แม่นบ่นี่ แม่นพี่ โอ้ คือพี่น้อง คืออยู่ คืออยู่ ยังพอเห็นให้อยู่ บ่เสียเที่ยวเลยพี่น้อง รอบสามนี่ พอได้เห็ดเผาะ ไม้เก่าเฮา เดี๋ยว หาเบิ่งอีกก่อน นี่พี่น้องนี่ แม่นแล้วคันแตกนั่นนี่ เห็นบ่นี่ นี่เห็ดเผาะฝ้ายพี่น้อง งามๆ เลย เห็ดเผาะฝ้าย มันน่าสิมีอยู่แถวนี้มันหก แม่นบ่นี่ คือดินแตกๆ บ่แม่น เดี๋ยวเขยหล่าเก็บเอาตัวผู้เห็นนี่ก่อนพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์พี่น้อง เบิ่งนี่ หน่วยใหญ่ใหญ่ ตอนเฮามาเอารอบแรก หน่วยยังบ่ใหญ่ปานนี้ มารอบสองนี่ คันว่าก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ ค่อยเคลียร์ มื้อน่ะเขยหล่าเคลียร์แฮงโพด ขาดครึ่ง นี่ โอ้ ใหญ่ขนาดเลย มาเลยพี่น้อง มาเลย ดียังบ่เสียเที่ยวพี่น้อง ยังมาได้เห็ดเผาะ ได้เห็ดเผาะปลอบใจ ลางคนก็ว่าแซ่บกว่าเห็ดปวก ลางคนก็เห็ดปวกแซ่บกว่า แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง สำหรับเขยหล่านี่แซ่บหมด เห็ดหยังก็ได้ ขอแต่ได้ ดีอยู่พี่น้อง เอาไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง คันมันบ่ได้หลายก็ได้ หน่อไม้ที่เฮาปลูกไว้มันก็ออกแล้ว กับหน่อไม้ไผ่ป่าก็หาง่ายอยู่นั่น โอ้ย ว่าสิบ่ขาดครึ่งก็ขาดครึ่งคือเก่า แม่นบ่นี่ บ่แม่น พอได้แกงใส่หน่อไม้พี่น้อง โอ้ คันส่ำนี้ยังบ่พอเด้นี่ หาไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย คันเห็ดออกเลย โอ้ย บ่อยากอยู่เฮือนเลย มีแต่อยากไป มีแต่อยากเลาะ ในไฮ่นานะ มันออก มันออกหลาย ออกแต่ปีเดียว ปีก่อนๆ ปีแล้วนี่ก็บ่ออก ปีนี้ก็คือยังบ่เห็นอยู่ คันออกแล้วออกหลายเด้ แต่เฮิงๆ ออกเทื่อหนึ่ง ป๊าดโต ดอกใหญ่ขนาดพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ กำลังออกพี่น้องนี่ กำลังเป็นจีน้อยๆเลย กำลังโผล่ขึ้นมาแต่ดินพี่น้อง หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว บ่ฮู้มันสิหลายส่ำใด พี่เห็นบ่พี่น้องนี่ พอได้อยู่พี่น้อง พอได้อยู่ นี่ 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 เปิดไปเบิ่ง นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ กำลังน้อยๆเลย นี่ นี่พี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ยากขนาดหม่องเขาไปเก็บพี่น้องเอ้ย ของแซ่บมันฮักจากออกฮกๆ ของแซ่บมันมักออกฮกพี่น้อง โอ้ เป็นตาตกตะพังขนาด โอ้โห โอ้โห เป็นตาตกตะพังอีหลี มื้ออื่นสิได้มาจอบแต่เช้าเลยพี่น้อง อันนี้มันกำลังขึ้น มันกำลังอันพ้นจากดินเลย นะ กำลังพ้นจากดิน คันบ่สะหาก็บ่เห็นซ้ำ ปลูกไว้ทำลายหลักฐาน เขาสิฮู้ว่าเฮาเอาเห็ด เขยหล่าเอาเห็ดอยู่นี่ โอ้ คันแม่นตะพังบ่เจิน จักว่าสิออกหลายบ่จักเนาะ อันนี้มันออกตะพังเจิน สรุปผลงานพี่น้อง ได้ทั้งเห็ดเผาะ ได้ทั้งเห็ดปวก แต่ว่าได้อย่างละน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย สงสัยสิได้เอาไปแกงใส่หน่อไม้แหละ บ่ได้สงสัยดอกพี่น้องเอ้ย ต้องเอาไปแกงใส่หน่อไม้ถึงสิแกงได้ คันสิไปแกงตะมันนี่บ่อิ่มพี่น้อง ได้น้อยหนึ่ง มันกวาดหาบ่ทั่ว นี่ก็มันน้อยเกิน ไว้ให้มันเป็นดอกซะ เห็ดเผาะก็ได้น้อยหนึ่ง คลิปนี้ก็สิขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี